จ้าเพื่อนๆ มื้อนี้แม่สิพามาผัดขิงไก่เนาะจ้าเนาะ ผัดขิงไก่ก็มีขิงเนาะจ้า มีขิง ขิงซอยเนาะจ้า ใส่ ใส่ขิงซอย แล้วก็มี แล้วก็มีพริก พริกหยวกเนาะจ้า มีพริกหยวก แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ แล้วก็มีเอ่อ มะเขือเทศ มะเขือเทศลูกใหญ่เนาะค่ะเนาะ ผสมกันจ้า สิ่งประกอบมันเนาะจ้าเนาะ แล้วก็มีพริก พริกนี่บ่ใส่หลายจ้า นี่ใส่แค่นี้ เพราะว่าขิงนี่มันออกเผ็ดอยู่แล้วเนาะจ้า บ่ค่อยถือกันกับพริกปานใด ก็ต้องใส่น้อยๆ ถ้าบ่ใส่ซะเลยมันก็สิจืดเนาะจ้า เนี่ยมีไก่ นี่ไก่แม่ ไก่ซอยนะจ้า ซื้อมาจากร้านเนาะ ไก่ซอย นี่แหละจ้า มาเบิ่งกันเลยนะจ้าเนาะ อ้าว ครั้งแรกก็ เอาน้ำมันใส่นะคะ น้ำมันใส่ไม่มากค่ะ อ่า เอาน้ำมันใส่นิดนึง นี่น้ำมันนิดนึงเนาะ เฮ็ดไฟอ่อนๆนะจ้า แล้วก็เอาพริก ผัดพริกก่อนเนาะจ้าเนาะ พริกกระเทียม ตำใส่กระเทียมนะจ้า พริกตำใส่กระเทียม เจียว เจียวกระเทียมกับพริกให้หอมนะจ้าเนาะ นี่เฮ็ดง่ายๆเนาะจ้าเนาะ ผัดขิง ผัดขิงไก่ นี่ ผัดผัดผัดให้หอมหอม ผัดพริกใส่กระเทียม ตำใส่กระเทียม นี่จ้า ไฟก็เฮ็ดไฟ ค่อนข้างอ่อนนะจ้าเนาะ เดี๋ยวมันสิไหม้ มันสิบ่หอมจ้า จ้ะ อันนี้หอมแล้วนะจ้าเนาะ เหลืองแล้วจ้า เหลืองแล้ว นี่ เหลืองแล้วจ้า เหลืองแล้วก็เอาไก่ใส่เนาะจ้า นี่ ไก่ ไก่ประมาณ เจ็ดขีดเนาะจ้ะ ใส่ไปเลย ผัดกันนะจ้ะ ผัดไก่ ผัดไก่ใส่พริก ใส่พริกใส่พริกเอา เจียวไว้นะจ๊ะ พริกกับกระเทียมเจียวไว้ ผัดเลย บัดนี้เร่งไฟได้ค่ะ เร่งไฟแห้งๆได้ เราเทเนื้อไก่ใส่แล้วก็ต้องเร่งไฟขึ้นนะจ๊ะ รวน รวนซะก่อน รวน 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 รวนไก่ก่อนนะจ๊ะเนาะ รวนไก่ให้สุก สุกพอดีพองาม บ่ให้สุกเกินไป คำว่าล้วนนี่ก็คือว่าบ่ให้มันสุกเกินไป แล้วก็บ่ให้มันดิบ บ่ให้มันสด ให้พอมัน กำกามเนาะจ๊ะเนาะ เอิ้นกำกาม จ้ะ ใช้เวลาแด่น้อยหนึ่งจ้ะ รวนไก่ รวนไก่รวนไก่ รวนไปเรื่อยๆเนาะจ้าเนาะรวนไก่ไปเรื่อยๆจ้า ยังบ่ทันพอเอาเนาะจ้านิดนึง นี่ ยังบ่ทันได้พอใส่ปรุงเครื่อง นี่จ้า เออบัดนี้คือสิพอแล้วเนาะจ้าเนาะนี่พอแล้วนี่ไก่สิรวนแล้วสิเป็นแบบนี้เนาะจ้า นี่ สิบ่แดงสิบ่ดิบแล้วก็สิบ่สุกเกินไปจ้า แล้วก็คือเอาเครื่องปรุงใส่เนาะจ้าเนาะเครื่องปรุงใส่ก็คือเอาน้ำปลาใส่ก่อนก็ได้จ้าน้ำปลาใส่ อย่าเผาใส่หลายเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวมันสิเค็มผัดขิงนี่เค็มกินบ่ได้เด้อจ้า อันนี้ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวใส่ ตามมาด้วยน้ำมันหอย จ้า นี่ ชูรส ชูรสเก่าใส่เลยเนาะจ้าเนาะ หยอดใส่ นี่แค่นี้แหละจ้าแล้วก็น้ำตาลตัดน้อยนึงนะจ้านี่น้ำตาลซ้อนบ่พอซ้อนจ้ะ ครึ่งซ้อน ก็ผัดใส่กันเลยจ้ะ เครื่องใส่แล้วเนาะจ้าเนาะ เครื่องใส่แล้วก็ให้มันเดือดบัดนี้เดือดให้มันสุกนะจ้า เฮ็ดให้ไก่สุกก่อนนะจ้าบัดนี้ เอาเครื่องปรุงใส่แล้วก็เฮ็ดให้ไก่สุก เดือดดีนะจ้าเตาแก๊สนะจ้าใส่เตาแก๊ส เร็วนะจ้าใส่มันสิเร็ว เร็วกว่าเตาถ่าน ทันใจจ้าทันใจ ทันใจดี อ่าแล้วเราก็เอา ขิงใส่จ้ะขิงซอยไว้ล้างอย่างสะอาดแล้วเนาะจ้ะเนาะเทลงไปเลยจ้า ขิงแม่ก็บ่ใส่หลายปานใดดอกจ้า เพราะมันมีเครื่องผสมอยู่อีกอยู่ อู้น่ากินนะจ้าเนาะ ขนาดบ่ทันสุกยังน่ากินเลยนะจ้า ผัดขิงไก่ หอม หอมฉีเลย นี่จ้า ใส่ขิงแล้วนะคะ ขิงซอย ผัดใส่ขิงซอยแล้ว หลังจากใส่ขิงแล้วนะจ้ะ ใส่ขิงแล้วก็ให้ผัดให้สุกจักหน่อยนะจ้ะ ผัดให้สุกจักหน่อย ผัดให้ไก่สุกดีๆก่อนเนาะ นี่ แม่คิดว่าไก่สุกแล้วนะจ้ะนี่ นี่สุกแล้วจ้ะ สุกแล้วเราก็เอาอัน สิ่งประกอบมันใส่นะจ้ะนี่ อันนี้ก็มีพริกหยวกนะจ้ะพริกหยวกแล้วก็หอมหัวใหญ่ แล้วก็ไอ้ มะเขือเทศ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปแล้ว นี่ ผัดให้เข้ากัน ปัดโธ่น่ากินนะจ๊ะเนาะปัน เอาผักใส่แล้ว บางคนเพิ่นก็สิบ่เฮ็ดแบบแม่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือสูตรแม่ สูตรแม่เคยเฮ็ดแบบนี้นะจ๊ะ มันสิแซ่บใส่มะเขือเทศก็หมายถึงว่าเราใส่มะเขือเทศมันสิไอ้ขิงมันสิบ่ได้ถือกลิ่นหลายนะจ๊ะสิบ่หินหลาย สิบ่ฉุนหลายนะจ๊ะ หอมหัวใหญ่ใส่ ก็เป็นผักเราอีกต่างหาก มีแต่ขิงอย่างเดียวก็บ่น่ากินเนาะจ้ะ นี่แหละแม่เคยเฮ็ดขายเฮ็ดเบิ่งได้เด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดไปขายก็ได้จ้ะเฮ็ดกินก็ได้ นี่ ผัดให้มันยุบนะจ้ะให้ผักยุบจักหน่อย อืมน่ากินนะจ้ะเนาะ เพื่อนๆเฮ็ดเด้อจ้ะเด้อเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อจ้า นี่ นี่น่ากินบ่จ้ะอู้ย เป็นตาแซ่บจ้ะ ตาแซ่บเป็นตาแซ่บ ซิมเบิ่งก่อนนะจ้ะเนาะแม่ซิมเบิ่งก่อนเด้อ ซิมเบิ่งก่อนนะจ้า ตักมาซิมเบิ่งจักหน่อยนะจ้ะ อืมแซ่บจ้ะแซ่บแซ่บ พอดีเลยจ้ะ ปรุงได้พอดีมากเลยจ้ะ อร่อยอร่อยอร่อย อืมคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ พามาเบิ่งซ้ำนี้นะจ้ะเนาะ จ้ะเพื่อนๆได้เฮ็ดนำได้จ้ะเด้อบ่ผิดหวังเลยจ้าแซ่บแซ่บรับรองว่าแซ่บนี่ นี่ออกมาแบบนี้นะจ้ะสวยๆจ้า นี่เลยจ้า ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาชมคลิปแม่ขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยๆนะคะสวัสดีจ้า